สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Exclusive Health Talk ค่ะรายการสาระความรู้ดีๆนำมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะคุณผู้ชมคะการต่อใบอนุญาตหรือว่าการชำระค่าธรรมเนียมต่างๆไม่ว่าจะเป็นสถานพยาบาลหรือสถานประกอบการเพื่อสุขภาพเป็นต้นนะคะแต่เดิมเนี่ยเราอาจจะต้องเดินทางมาถึงที่นี่คือกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะคะซึ่งก็อาจจะทำให้หลายท่านลำบากนิดนึงในการเดินทางแต่ในปัจจุบันค่ะเรามีการดำเนินการธุรกรรมทางออนไลน์นะคะด้วยโปรแกรม Biz Portal ค่ะทีนี้ค่ะเราก็จะมาร่วมพูดคุยกันในเรื่องนี้นะคะกับคุณกรรณิการุจิวรโชติผู้อำนวยการศูนย์บริการธุรกิจสุขภาพจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคำถามแรกเลยค่ะผอ.คะการที่เราจะเข้ามาเนี่ยออนไลน์อย่างเงี้ยเราจะต้องทำอย่างไรบ้างคะเตรียมตัวอย่างไรบ้าง
ค่ะ ตรงนี้ก็ในส่วนของระบบออนไลน์เนี่ยหลายท่านมีความกังวลในเรื่องของ
ค่ะ
ว่าจะเป็นตัวเราไหมเพราะอย่างที่เราเห็นในระบบ
ค่ะ
call center หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งจะมีความกังวลโดยเฉพาะนักธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
ต้องเรียนว่าในส่วนของผู้ประกอบกิจการสถานพยาบาลหรือผู้ประกอบกิจการสถานประกอบการเพื่อสุขภาพเนี่ยจะมีทั้งรูปแบบนิติบุคคล
ค่ะ ค่ะ
ในรูปแบบบริษัทหรือจะเป็นในส่วนของบุคคลธรรมดานะคะเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เขามั่นใจว่าการเข้ามาชำระค่าธรรมเนียมหรือการทำธุรกรรมอะไรต่างๆกับรัฐเนี่ยจะต้องมีความปลอดภัยเนื่องจากมีข้อมูลในส่วนของ
ค่ะ
พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่ประกาศไว้เมื่อปี
ค่ะ
62 นะคะที่
ค่ะ
PDPA เพราะฉะนั้นอยากจะเรียนว่าการเตรียมตัวของผู้ประกอบกิจการในการจะเข้าสู่ระบบอยากให้ท่านมั่นใจว่าการเข้าสู่ระบบและมีการยืนยันตัวตนผ่านระบบมีการตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสิ่งที่ท่านต้องเตรียมนะคะในกรณีท่านเป็นนิติบุคคลท่านจะต้องใช้
ค่ะ ค่ะ
username password จากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าที่ท่านไปจดทะเบียนในรูปแบบบริษัท
ค่ะ
เขาจะมี password ให้นะคะพร้อม username ตรงนี้ก็จะเป็นการยืนยันตัวตนของท่านผ่านระบบนี้แล้วก็สำหรับบุคคลธรรมดาก็จะใช้เลขบัตรประชาชน 13 หลักในการยืนยันตัวตนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกรณีที่จะเข้ามาสู่ในการชำระค่าธรรมเนียมของสถานพยาบาลหรือสถานประกอบการเนี่ยจะต้องเตรียมเลขใบอนุญาตเพราะจะต้องเรียนว่าการผูกโยงเลขใบอนุญาตกับเลขนิติบุคคลหรือเลขบัตรประชาชนจะเป็นขั้นตอนที่สำนักงานรัฐบาลดิจิตอลใช้ในการยืนยันตัวตนรวมทั้งจะต้องมีอีเมลนะคะ
ค่ะ
อีเมลเพื่อแจ้งกลับในการเข้าสู่ระบบว่าเป็นตัวตนท่านจริงไหมเพราะฉะนั้นปลอดภัยนะคะในเรื่องของการยืนยันตัวตนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงของผู้ดำเนินการหรือผู้ประกอบโรคศิลปะต้องเรียนว่าอันนี้เป็นบุคคลธรรมดาอย่างเดียวนะคะเพราะเป็นเรื่องของบุคคลก็ใช้เลข13หลักกับเลขใบอนุญาตของตนเองนะคะในการที่จะยืนยันตัวตนเข้าสู่ระบบค่ะ
ค่ะก็อยากจะให้มั่นใจนะคะว่ามีความปลอดภัยนะคะค่ะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะมาถึงขั้นตอนสำคัญค่ะคือเราจะเข้าไปใช้บริการนี้ได้อย่างไรคะท่านผอในการเข้าสู่เว็บไซต์อย่างเงี้ยค่ะเรามีขั้นตอนอย่างไร
ก็จริงๆเว็บไซต์ไม่ยากนะคะเดี๋ยวให้ทาง
เดี๋ยวเราขึ้นไว้เนาะว่าตามนี้เลยค่ะ
ผู้ ขึ้นไว้เราก็คือเป็น Biz Portal นะคะเข้าไปที่เว็บไซต์เข้าผ่านในPC
ค่ะ ค่ะ
โน้ตบุ๊กหรือว่าแท็บเล็ตหรือมือถือได้เลยนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็คือเตรียมข้อมูลตามที่ได้เรียนไว้นะคะก็เข้าสู่เว็บไซต์ปุ๊บมันก็จะมีให้เลือกนะคะในส่วนของธุรกรรมหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์ได้หากใครยืนยันตัวตนแล้วจะทำแค่ครั้งเดียวนะคะสามารถที่จะเข้าสู่เว็บไซต์
ค่ะ
Biz Portal แล้วก็ไม่ต้องยืนยันตัวตนซ้ำในกรณีที่ผู้ประกอบการทำไปแล้ว1ครั้งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าผู้ใดที่ยังไม่เคยยืนยันตัวตนก็ทำในขั้นตอนของการยืนยันตัวตนให้แล้วเสร็จแล้วก็จะเลือกธุรกรรมยกตัวอย่างนะคะธุรกรรมสถานพยาบาลก็จะปรากฏให้เลือกว่าเราจะทำอะไรกับธุรกรรมสถานพยาบาลนี้ก็จะมีให้คลิกตามไอคอนต่างๆหลังจากเลือกอันนี้ยกตัวอย่างในส่วนของการชำระค่าธรรมเนียมก็ขั้นตอนที่3ก็เป็นการเลือกชำระค่าธรรมเนียมหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ที่เป็นแอดมิน
ค่ะ ค่ะ
ก็จะออกบิล payment ให้อย่างที่เรียนไปใน
ค่ะ
คราวที่แล้วใช่ค่ะช่วงต้นออกบิล
ช่วงต้นค่ะ
payment ให้ในรูปแบบ QR code
ค่ะ
สามารถที่จะนำ QR code นี้ชำระค่าธรรมเนียมไม่ว่าจะเป็นในเคาน์เตอร์ธนาคาร
ค่ะ
7-Eleven นะคะหรือไม่ก็ชำระผ่านแอปพลิเคชัน
ค่ะ Mobile Banking
ธนาคารในโทร mobile banking สะดวกรวดเร็วนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ใบอนุญาตที่เป็นการต่ออายุก็จะ
ค่ะ
กลับไปให้ท่านที่อีเมลที่ท่านแจ้งกับเราไว้สามารถดาวน์โหลดได้ที่หน้าจอได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ นอกจากการชำระค่าธรรมเนียมออนไลน์แล้วเราสามารถทำธุรกรรมอะไรผ่านทาง Biz Portal ได้อีกบ้างคะ
จริงๆธุรกรรมที่เราเริ่มต้นเลยนะคะที่ผู้ประกอบการได้รับความสะดวกที่สุดอยากจะยกตัวอย่างธุรกรรมเปิดกิจการสถานพยาบาลเลยค่ะสามารถที่จะเปิดกิจการสถานพยาบาลได้
ค่ะ ค่ะ
ในออนไลน์ 100% เลยค่ะก็คือยื่นอย่างที่เรียนไปเบื้องต้นจะมี ไอคอนให้เลือกนะคะว่าเปิดสถานพยาบาลหรือเป็นเรื่องหลังจากที่ได้รับอนุญาตไปแล้วนะคะก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงรายการใบอนุญาต
ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนชื่อสถานพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะยื่นเข้ามาได้แก้ไขรายการต่างๆนะคะแล้วก็การเปลี่ยนตัวผู้ดำเนินการสถานพยาบาลการเปลี่ยนตัวหมายถึงว่าแพทย์บางท่านหรือว่านักกายภาพอันนี้ยกตัวอย่างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่จะไม่ประสงค์จะทำที่นี่แล้วคลินิกก็สามารถยื่นเปลี่ยนตัว
คนใหม่ได้เลยทางออนไลน์เลยค่ะ
คนใหม่ได้เลยทางออนไลน์ใช่ค่ะแล้วก็สุดท้ายเมื่อเปิดไปแล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะปิดกิจการนะคะเลิกกิจการผ่านระบบบิดได้เลย
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
โดยในอดีตเนี่ยจะต้องมาติดต่อที่เราคืนใบอนุญาตทุกอย่างมาที่กรม
ค่ะ
ต้อง walk in เข้ามาแต่ปัจจุบันเนี่ยสามารถทำได้ตั้งแต่เปิดกิจการจนปิดกิจการใช่ค่ะ
ค่ะ จนถึงปิดกิจการเลยค่ะ
ก็เลยสะดวกรวดเร็วแล้วก็ประหยัดเวลานะคะ
ค่ะ
สามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายนะคะสำหรับผู้ประกอบกิจการแล้วก็มั่นใจในระบบได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะว่าปลอดภัยนะคะแล้วก็สะดวกรวดเร็ว
ค่ะยังไงก็ขอเชิญชวนนะคะสำหรับผู้รับบริการแล้วก็ผู้ประกอบโรคศิลปะที่ประสงค์จะชำระค่าธรรมเนียมต่ออายุหรือเปิดกิจการนะคะค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะมาถึงคำถามสุดท้ายค่ะเราอยากให้ท่านผอค่ะช่วยฝากเกี่ยวกับการทำธุรกรรมทางออนไลน์หรือว่า Biz Portal อย่างเงี้ยค่ะมีคำแนะนำอะไรให้ท่านผู้ชม
ก็ได้พูดไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะสำหรับเรื่องความปลอดภัยนะคะในการยืนยันตัวตนผ่านระบบไม่ต้องมีความกังวลนะคะเพราะว่าระบบนี้ออกแบบมารองรับในเรื่องของความปลอดภัยสูงสุดนะคะแล้วก็ในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ
username password บางท่านเนี่ยอาจจะ ไม่แน่ใจว่าตนเองขออนุญาตกับกรมไว้ในรูปแบบนิติบุคคลหรือรูปแบบบุคคล
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในการล็อกอินต้องตรวจสอบให้ดีนะคะกรณีนิติบุคคลจะต้องยื่นผ่าน
ค่ะ
username และ password ที่ได้รับจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของบุคคลก็จะเป็นใน ใช้บัตรประชาชนแล้วก็อีเมลนะคะในการยืนยันตัวตนผูกกับเลขใบอนุญาตนั้นๆถ้าท่านมั่นใจว่าท่านขออนุญาตในรูปแบบไหนก็สามารถที่จะยืนยันตัวตนเข้ามาและใช้บริการได้ตลอดนะคะเรามีเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการอยู่ตลอดนะคะโดยเฉพาะ
ค่ะ
การชำระค่าธรรมเนียมของสถานพยาบาลนะคะจะเริ่มต้นนะคะในวันที่1ตุลาคมนี้นะคะล่วงหน้าได้90วันอยากให้สถานพยาบาลนะคะ
ค่ะ
ยื่นเข้ามาล่วงหน้านะคะเนื่องจากว่าถ้าเกิดมารับบริการหน้าบ้านอาจจะไม่ได้รับความสะดวกเนื่องจากมีผู้รับบริการจำนวนมากนะคะถ้าสามารถใช้บริการผ่านระบบออนไลน์ได้ทางกรมยินดีแล้วก็ให้บริการอย่างในทุกช่องทางเต็มความสามารถนะคะเพื่อประโยชน์กับประชาชนและผู้รับบริการค่ะ
ค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะเราก็ได้รับสาระความรู้นะคะในการใช้บริการ Biz Portal นะคะเรียกว่าสะดวกรวดเร็วจริงๆตั้งแต่เปิดจนถึงปิดเลยนะคะแต่ว่าจริงๆเราก็อยากให้ทุกท่านหันมาใช้ออนไลน์กันมากขึ้นนะคะเพื่อลดความแออัดด้วยเนาะในการเดินทางมานี่ค่ะค่ะสำหรับรายการ
ใช่ค่ะ
Exclusive Health Talk ในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณท่านวิทยากรนะคะคุณกรรณิการุจิวรโชติผู้อำนวยการศูนย์บริการธุรกิจสุขภาพจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วพบกันใหม่นะคะกับรายการ Exclusive Health Talk สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ